โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า ประสงค์ราษฎร์สงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2504 มีเนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่ 3 งาน 82 ตารางวา จัดการศึกษาเป็น 3 ระดับ ตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เขตพื้นที่บริการของโรงเรียน หมู่ 7 และหมู่ 13 ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรม จริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูมืออาชีพ ใช้สื่อเทคโนโลยี บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน บนพื้นฐานของสถานศึกษาปลอดภัย โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน ปรัชญาโรงเรียน มีปัญญาพาสุขใจ คำขวัญโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่สร้างสรรค์ หมั่นศึกษา อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมดี มีวินัย สีประจำโรงเรียน ฟ้า ส้ม ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 24 คน จำนวนนักเรียน ณ วันที่ 10 มิถุนายน 2567 จำนวนทั้งสิ้น 404 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอรนุช บุญสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า และนางสาวสิรินิรินทร์ เกิดช่าง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้าจัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคน เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้สโลแกน School of Happiness ซึ่งได้นำนโยบายจุดเน้นลงสู่การปฏิบัติ เรียนดี มีความสุข ในการบริหารจัดการดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ภายในโรงเรียนในทุกมิติ มุ่งให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างยั่งยืน ดำเนินการป้องกัน ปลูกฝังและปราบปราม เสริมสร้างระบบการดูแลความปลอดภัย จัดทำแผนความปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข บรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน สร้างจิตสำนึก ตระหนักและสร้างเครือข่ายจากความร่วมมือทุกภาคส่วน ด้านโอกาส โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้าได้ดำเนินการสร้างโอกาสและความเสมอภาค ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนทุกคน โดยส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสในการศึกษาทุกคนอย่างมีคุณภาพ มีการติดตามนักเรียนอย่างทั่วถึง เท่าเทียม สร้างความเข้มแข็งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบคุ้มครองนักเรียน การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม นำไปสู่การมีอาชีพ มีงานทำ ภายใต้เป้าหมาย 4 มิติ คือ เข้าถึง เท่าเทียม คงทน มีอาชีพ มีงานทำ ด้านคุณภาพ โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้าให้ความสำคัญในการพัฒนาองค์กร บุคลากร นักเรียน โดยมีแนวทางการขับเคลื่อนสู่การเป็นองค์กรคุณภาพ โดยใช้ระบบสารสนเทศที่ทันสมัย ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการตามบริบทของโรงเรียน พัฒนาบุคลากรที่ตอบสนองตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะที่จำเป็น จากการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพหุปัญญาให้กับนักเรียน เน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ที่หลากหลายในรูปแบบ Active Learning มีทักษะด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ มีการวัดและประเมินผล เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้และสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร เป็นคนดี มีวินัย รักในสถาบันหลักของชาติ มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นบุคคลที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า บริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรมปรกฟ้าโมเดล ในการขับเคลื่อนบริหารจัดการ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา ส่งเสริมความร่วมมือ บูรณาการกับภาคส่วนต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ภายใต้หลักธรรมาภิบาล เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนในทุกมิติ จากการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดกับผู้เรียนและสถานศึกษาดังนี้ ได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2566 ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญเงิน จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 ผ่านเกณฑ์การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดีเด่นระดับเงิน และระดับทอง ผ่านการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานสถานศึกษา IKA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 และ 2566 ในระดับ AA รางวัลชนะเลิศผลงานมีคุณภาพต้นแบบโรงเรียนขนาดกลาง ด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 มีผลการประเมินด้านการอ่านออกเสียง อ่านรู้เรื่อง RT ชั้น ป.1 สูงกว่าระดับประเทศย้อนหลัง 3 ปี มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้น ป.3 สูงกว่าระดับประเทศย้อนหลัง 3 ปี รางวัลคือความภาคภูมิใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือเราได้พัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข